สวัสดีครับแม่ปันครับ
สวัสดี
<laughs> โอ้ย ผู้เฒ่าหนาว นั่งนอนฟิงแดดนะครับ
นอนฟิงแดด
เป็นได้ระยะเฮาฝันต่องวดบ่
ฝันอยู่ ฝันว่าจั่งซี้แหม
เอา เว้าสู่พี่น้องฟังยาย
ไปจักว่าไปอีหยังดอก ไปเห็นอัน เป็นฝูงสองฝูงซี้ล่ะ ต่อกัน แต่ว่าบังไว้อยู่เด้ เป็นกัน แต่ว่าสองฝูง ฝูงนี้กับฝูงนี้ เลยว่า เอ้า มันแม่นอีหยังคือฝูงงามแท้ เลยส่อง ส่องเบิ่ง เอ้า ยังปะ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 อยู่ในนี้ ได้เสียมเลยว่ะ เสียม ซัวะลงไป เสียงแอ๊ก เอ้า มันคือกบแท้ กูสิก้นกบไปหมกกันหน้ากัน ซัวะ มันมีน้ำเด้ ซัวะลงไปบักแฮงบัด โอ้ ลอย แม่ว่ากูสิได้กบไปอันนี้ดี บาดนี้ มันจกบ่ถึงเนาะ เอาเสียมคุ้ย คุ้ย คุ้ยขึ้นมาจั่งซี้ ว่าอันสิได้กบ บ่แม่นบาดนี้ มีแต่ปลาดุก มีแต่ปลาดุก คุ้ยไปคุ้ยมาก็จักมันอีหยังดอก สีดำๆ ซี้ละเนี่ย ขึ้นมาว่ามันงูก็บ่แม่น ย้านเด้ มันถอยออกมา มันบ่ย้านแม่ดอก กูสิเอาให้มันได้ว่าซั่น เลยเอาเสียมลงไปขวดอีก บาดนี้ก็ลุดลัดลุดลัดลุดลัดขึ้นมา บาดมาเบิ่งคักๆ มันผันบ่แม่นงู ผันบ่แม่นอีหยัง มันผันเป็นแปะๆ เป็นแหลวๆ คือจั่งอัน อีหยังล่ะ คือหยังวะ
แมงลิ้นหมาบ่
บ่ ยาวคืองูนี่ล่ะ แต่ว่าสีดำคืองูนี่ล่ะ
เออ
มันเป็นอันเฮาว่าอีหยังเกาะ เขาแล้วเขาเฮ็ดวุ้น เฮาว่าอีหยัง คืออีหยังเกาะ
เยลลี่
อันเขาอันใส่น้ำแข็งให้เฮากินแหม อีหยังเกาะ
อ๋อ อันเฉาก๊วย
เออ
บ่แม่นปลาดุกเด้
มันจั่งบางๆ แม่น ฟังสิเว้า บาดนี้คุ้ยขึ้นมา คุ้ยขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วมันเฟียดขึ้นมา น้ำเขียวมันขวดขึ้นมา มาแล้วมันก็ไหลไป ไหลไปว่ะ เอ้า กลัวมันแนวกัดคน เลยว่าจั่งซี้ มันบ่แม่นต้น เลยว่าจั่งซี้ เลยคุ้ยอีกบาดนี้ ขึ้นมามีแต่ปลาดุกบาด ปลาดุกบักหลายคัก บาดนี้ขึ้นมา คุ้ยขึ้นมา คุ้ยขึ้นมา เลยเอาเสียมลงไปเฮ็ด เฮ็ด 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 บัดคุ้ยขึ้นมาบัดนี้ เทิงโตตาย เทิงบ่อันนั่นบัดนี้ เฮ็ดขึ้นมาบัด เฮ็ดขึ้นมาฮอดปากขุมแล้วนี่ ตายหมดทุกโตบัดทีนี้ คั่วเด้บัดนี้ คั่วอยู่หั่นล่ะ คั่วอยู่ปากขุม ไปถาดกระด้งบักใหญ่พุ้นล่ะ ไปเต็มถาดพุ้นล่ะ คั่วเอา คั่วนี่ ก็เลยส่องเบิ่งขุมนั่นอีก ก็มีแต่ปลาดุกคือกันบ่มีปลาแนวอื่นบ่เอาเด้ว่าได้หลายแล้วเอาแต่ขุมนี่เลยคั่วเอาซอยเฮ็ดคือเฮาสิตากแดดนะคั่วคั่วคั่วเอาใส่ดงพื้ใส่ดงกับหมองละสิเอามาตาก
ได้ตื่นหรือยัง ได้ตื่นบ่
<coughs> ก็เลยตื่น
โอ้แสดงว่า
ได้หลายแล้วกูพอแล้วว่าซั่นคั่วเอาได้ดงหนึ่งตัวนอกมันก็ยังเต็มอยู่หั่นล่ะปลาดุกก็เลยซุ่มบ่ออกมาตายบัดซุ่มเฮาเอานี่ดีๆอยู่เฮากล้วยขึ้นมาก็มาตายเบิดตายเบิดโอ้โชคดีกูบ่ได้ฆ่าตัวนี่ว่าซั่นเลยคั่วเอา
ครับ ยายว่าจังได๋ล่ะยายบัดตี
มึงตีก่อนกูซะ
บ่ข่อยถือได้
<laughs>
<laughs> อาจจะตีกัน
กูว่า0880แม่รวย
เออโอ้ยแต่ว่าอันโกนมีสองหูบ่ยายสองโกนบ่
เออสองโกนบัดนี้
ติดกันบ่บ่ติดเนาะ
เออมันสิเป็น
คือเลข8 บ่
นี่มีจังซี่ไหมนี่โกนนี่ก็อยู่นี่นี่มันมีหม่องแดน
เออ เออ มีหน้าผากกลาง
เออ
ไอ้
มันมีหม่องแดนอยู่จังซี่ล่ะโกนนี่แต่ว่าเข้าไปทางในจังเป็นจั่งใดกูคั่วจั่งซี้คั่วคั่วเอาทางนี้ล่ะก่อนขึ้นมาบัดนี้
ครับ มือเอามือไว้ยาย
เสียม
อ๋อเสียมขึ้นมาเนาะเสียมเป็นหนึ่งเลยเนาะเสียม
มันสิเป็นหนึ่งมันเป็น
ว่า
กูว่ามันสิเป็นสี่มันสิเป็นอิหยัง
ยายยันเสียมนี่เป็น4บ่4กับ1แต่ว่าที่เนี่ยที่ได้80ปลาตายเนาะ
เออนั่นล่ะ
แต่เขาเอาสามตัวนะคนถึงว่าอย่าเอาสามตัวนะ
โอ้ย
ว่าเนาะ
<laughs> สามตัวบ่ได้มันนั่นกูว่า
เอาง่ายๆโดน เออเอาสองตัวเขาเนี่ยเนาะ80 08เนี่ยเนาะมันจะบ่เหลือศูนย์หรือว่าเงินศูนย์มาหลายตัวกัน
กูว่ามันเหลืออยู่ศูนย์
แต่ว่าให้เอาคักๆเนี่ยมันจะบ่ได้080หรือเขาเด้
ก็กูก็ว่าจั่งซั้นล่ะคันมันสามตัวมันต้อง
เออ เนาะ
เอาศูนย์สองตัวใส่นำกัน
เอาใส่หน้าใส่ท้ายใช่
เพราะว่า เออนั่นล่ะกูว่าจั่งซั้นล่ะความคิดของกู
เอาใส่ทางเอาใส่ท้ายใส่กลาง
เอาแปดใส่ครึ่ง
แต่ใส่เครื่องเนาะเออคือยายมันสิงามเหมือนกันหรอว่า
นั่นล่ะกูว่าจั่งซั้นล่ะความคิดของกูเดะ
เน้นกินเน้น80มายาย
เออ
เน้น80 08นะครับลบกันนะเราไว้
8008นั่นล่ะ กลับกันล่ะ
ทอกันเลยนะยายว่าตัวสามตัวอาจจะเป็นตัวนี้เด้อนะครับอ่ะลงสายจะหน่อยครับปรึกษาหารือกันเด้อ
นั่นล่ะ ฝันหน่อยๆส่ำนี้ล่ะ
โอ้ยนะครับฝันงามฝันแข็งนักยายงวดนี้นะครับถือว่าตีง่ายซ้ำเนาะยายเนาะ
เทิงมัน เทิงมันบ่ฝันยาวไง
ให้พี่น้องจะบางคนก็อาจจะตีบ่คือกันนะครับแต่ว่ายายว่า
เออตีใส่เอา
มันเป็นสองโกนก็เป็นคือ00แล้วว่าก็เลยเอา8008แล้วก็080เด้อนะครับสามตัวพี่น้องอาจจะตีเสียเป็นหนึ่งก็ได้นะครับแล้วจะเอาเป็น 180 ก็ได้นะครับ แต่ว่าหมอรวยเอาตามยายว่าเลยนะครับ 080 นั่นแหละนะครับ สามตัว แขนๆ บ่ต้องตีไปหลายยายว่า ตีหลายมันเสียเงินหลาย ตีน้อยๆ เห็นแขนเอาทีเดียวมันรวยโลดเนาะยายเนาะ <laughs> นะครับ ก็ผู้ตีแม่นก็ตีเอาเด้อพี่น้องนะครับ ตีซอยกันนะครับ
ตีเอา มันบ่ตียากดอก ส่ำนี้นึง
นะครับ
ตีซอยกัน
ครับ ตีซอยกันนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องตีง่ายนะครับ เพราะว่าหัวเดียวกระเทียมลีบเด้อนะครับ หลายหัว หลายซอยกันคิดนะครับ ซอยกันคิดซอยกันทำมันก็สิ
แต่ว่านี่หนักกว่ามัน 0880 นั่นล่ะ
ยายหนักเนาะ
แนวมัก แนวมักได้ฝัน แต่เฮาสิตีว่ามันขันกันมาสิ มันล่ะ ก็เอาหนึ่งใส่ก็ได้ มันล่ะ เพราะว่ามันขันกันมาอยู่นี่ ฮูนี่ก็มนๆ ฮูนี่ก็มนๆ
ครับ
เป็นสองฮูไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ ก็เลยกลายเป็นสองฮูเนาะ
เออ เฮาก็เลยเอาแปดใส่เคิ่งกัน ผู้ใดมักหนึ่งก็เอาหนึ่งใส่เคิ่งก็ได้ ว่าบ่
เด้อกันเนี่ย
มันก็มีส่ำนั่นล่ะ
กันน้อยๆ เนาะ กันอีกตัวหนึ่งซะไป กันพลาดตัวน้อยๆ ก็ 180 แล้วไป <laughs> 180 ยาย มันสิเด่นปลาตายนะ มันต้องเป็นหลักศูนย์กับหลักแปดต้องอยู่กลาง
เออ
แต่ว่าเสียมกับไปตีเป็นหนึ่งซะเนาะยายเนาะ กับยายวัดขันเนาะ
ตีไปซะ
นะครับ ก็ตีซอยกันเนาะ ฝันเมื่อใดล่ะยาย
คืนนี่ไหม
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ โอ้ ฝันล่าสุดตัวนี้
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ พี่น้องผู้ใดอยากไปเที่ยวเพื่อนบ้าน วันพุธก็ได้นะยายเนาะ มื้ออื่นนี่
มื้ออื่นวันพุธติ
เออ วันนี้วันอังคาร
วันอังคาร
ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าหลักๆ ก็คือรัฐบาลไทยเนาะยายเนาะ รัฐบาลไทยล่ะนะครับ แต่ว่าผู้
ไทยละ
ผู้ใดอยากไปเที่ยวลาวก็เที่ยวได้อยู่นะ เอาไปลองไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ
ไปอยากเอาไปไสก็เอาไปเบิ่ง มันบ่แน่นอน
แต่ยายว่าอยู่ใกล้ไสก็ซื้อนั่นแหละ ยายว่าอยู่เด้
<laughs>
ใช่ เคยว่าเนาะยายเนาะ
ใกล้ไหนซื้อนั่น
ครับผม
คันมันบ่ออกกันนี่เฮาก็ซื้ออันนั่นไป
รัฐบาลไทย หาจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง พี่น้อง งวดนี้ศูนย์อาจจะมาแรงเนาะนะครับ เอาหาจับจองซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ เด้อนะครับ สรุปว่าความฝันคุณยายในงวดนี้ไปพ้อโพงสองโพงนะครับ ภาษาไทยก็จะว่าเป็นรูใหญ่ๆ เนาะ ใหญ่ มันใหญ่เกินไปเขาเอิ้นโพงเนาะ บ้านอีสานเนาะ นะครับ
มันก็บ่ใหญ่ปานใดเด้ มันงามๆ
เออ มันก็บ้านเฮาเอิ้นโพงเนาะ ทางไทยก็เอิ้นเป็นฮูใหญ่นะครับ ไปโซเล่เบิ่ง เอาเสียมไปกวาเบิ่ง นึกว่าเฉาก๊วย มันดำๆ เนาะยายเนาะ
เออ อันดำมันบ่เห็น เผือกขึ้นมา มันเลยลอยขึ้นมา มันก็ลอยออกมาหมด
ลอยมาบ่ได้เป็นปลาดุกตาย
ลอยออกมาเบิดแล้ว สวะใหม่ สวะใหม่แล้ว เลยเอาเสียมขวดขึ้นมาสิ มันเลยเป็นปลาดุก ตายสดๆ นั่นล่ะ
ตายสดๆ เลย ตายใหม่
เออ เฮาเหลียวไปมันเต็มอยู่เลย
มันดิ้นบ่ยายตอนนี้นะหั่น
ดิ้นเบิด โอ้ ยัวยา ยัวยา ส่วนสนมันเป็นปลาสดอยู่
ครับ
แต่ว่าเฮาเอานั่นสวะลงไปนี่ เฮาขวดขึ้นมานี่ มันมาตายอยู่ปากขุมทางเทิงเลย ขวด
ตายปากขุมเอาเนาะ
เออ
ขวดเอาคาหั่นเนาะ ตากใส่กระด้ง จักกระด้งเลยยาย
ก็เอากระด้งเดียววาน เพราะว่ามันหลายแล้ว ด้งใหญ่คักแล้ว
กระด้งเดียวเนาะนะครับ ว่าง่ายกระด้งตากเฮากระด้งเดียว ก็นี่ก็เป็นยังเป็น 80 อยู่เนาะ แต่ว่าให้สิมี
กะม่นๆ อยู่
เออ ก็เป็น 0 คือเก่าแล้วยาย แต่ว่าให้ตีเพิ่มอีกตัวเดียวคือเสียมตีเป็น 1 นั่นแหละ เสียมตีเป็น 1 สอเสีย เสียมนะครับ การตีเสียนั่นก็แล้ววะ เป็น 1 แหละ ส่วนใหญ่ไม้ยาวๆ ยังยาวๆ มันมาเป็น 1 ตามนั้นเด้อนะครับ ความฝันของยายงวดนี้ก็ให้โชคกันมัน ผู้ใดตีเก่งก็ตีซอยกันนะครับ โชคกันมันคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ ขอบคุณคุณยายหลายที่แบ่งปันฝันดีๆ ให้พี่น้องเอฟซีนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ